สบายดีพ่อแม่พี่น้อง กะสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเก็บหมากเผ็ดเนาะพี่น้อง หมากเผ็ดที่เฮาปลูกไว้อยู่สวนเทิงพุ้นแหละพี่น้อง บ่อนหนองสระใหม่เฮาเนาะ กะสิพาสาวๆ เพิ่นไปเก็บหมากเผ็ดมาไว้ใส่แกงหน่อไม้พี่น้อง แล้วกะไว้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนั่นแหละเนาะ กะโอเคเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสาวบีวกะสิพาพ่อแม่พี่น้องไปกันเลย
เห็ดมันออกแล้ว
ใส่เห็ดเฮา พากันถือคุน้อยเนาะพี่น้อง พวกเพิ่นไปกินหมากสีดา โอ้ พี่น้อง มานะแม่ มีสิ เพิ่นพากันไปเอาหมากสีดา เพิ่นไถหุดได้พี่น้องเอ้ย หมากเผ็ดกะดกดกพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นหมากเผ็ด หมากเผ็ดดอเด้เนาะ แม่นติอู หมากเผ็ดดอ จัก <laughs> สรุปแว่ สรุปว่าบ่จักคือกัน
เขาบ่จักเด้อ
สาวติ่งน้องสาวเต้ย พี่น้อง สาวเต้ยบ่ได้มามื้อนี้ เพิ่นไปเวียกเพิ่น ใกล้สิได้แตกแยกกันแล้วแหละพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็สิไปไฮ่ไปนาไผนามันแล้ว ฝนตกแหละ มีหยัง ขี้ซี ไปขึ้นขี้ซีขายบ่ คือบ่ได้ดอกยามฝนเลย ฮอดสวนแล้วพี่น้อง โอ้ย หมากพริกขาวอยู่เนาะ โอ้
หมากแดงพร้อม
หมากขาวอยู่ มีฮอดชาเขียวบ่
สวัสดีครับท่านเจ้านาย
เจ้านายกับลูกน้องบ่ เก็บเอามันเหิมก็เก็บเด้อ อันนี้ ติ่ง
เก็บผักบุ้งได้
ป้า ตัวสิกินผักบุ้งหะหรอก มีอยู่ ป้า พี่น้องเอ้ย กงบักหุ่งก็งามแท้เนาะ เพราะว่าดินมันงามงามแถวนี้ มีงะอะไรอยู่ตินาง นี่พี่น้อง หมากเผ็ด เดี๋ยวสิเก็บหมากเผ็ดเมือไว้กิน เก็บหมากเผ็ด เก็บโลด น้ำนองมื้อน่ะบ่ได้มีบ้านบัดนี้ เอาปลาไปขายไปเลย เอาปลาไปขายกับโทรศัพท์ก็เหียน้ำพี่น้องเอ้ย เก็บมันพอกินเด้อผักบงนะเด้อ งามเลยพี่น้องเออมักเพชรอันนี้ถ้ามันมีอันหดน้ำตลอดก็หมากแห้งดก ก็มีแต่สเตอร์กับน้องมาหดก็ได้กับแม่เพิ่น มาหดยามแรง สิเบ็ดไปเผื่อเพิ่นเลยเพิ่นก็มาในนาอะไรพี่น้อง มักเพชรแล้วบ่ได้ซื้อได้ซื้อแต่แป้งนัว เกลือ ถ้ามะกกนี่แห้งดกนี่พี่น้อง ดกแห้งอีหลีเนาะ ดกแห้งอีหลี พุ่นเฮาก็หยุดตกนี่ได้นี่ จะได้ก็ตกอีกพี่น้องเอ้ยฮะ เก็บมันได้หลายๆเด้อ แกงสู่อันแกงซีหลายๆเนี่ยเพราะว่าเฮาอัน แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยมัน เพิ่นมาไถหุดหน้าเพิ่นสิหยอดเขาให้อะไรพี่น้องจ้างเพิ่นมาหยอดเขาหน้าโคกให้ อายเสเดียวเนาะเพราะว่าเครื่องหยอดเพิ่นมีเครื่องหยอดอะไรแต่ละปีก็ให้เพิ่นมาหยอดให้ ปีกายนี่บ่ได้หยอดปีกายนี่ดำเอาแต่ปีนี้บ่ไหวก็เลย ให้เพิ่นมาหยอดให้ คนบ่หลายพี่น้องคนสามคนนึงอีพ่อแล้วก็เลี้ยงงัวอะไรก็ แล้ว อ๋อต้นนี้กระดกอะไร ก็ถูดกคักอะไรอันนี้ นะพี่น้อง งามอะไร งามคือผู้ปลูกเนาะอีพ่อเป็นคนปลูก
ดกเนาะ
โอ้พี่น้อง ดกแห้งเลย ติ่งดาราแล้วติ่ง
ได้เป็นนึง
ได้เพียงหนึ่งว่ะสั้น บอกเก็บเอาบ่หมักเพชร เก็บเอาเมื่อไว้กินเด้อ
พักบง
บ่ได้เก็บเผื่อใดหมักเพชรนี่ใด ดกอะไรพี่น้องเอ้ย ยามแรงคือสิบ่ได้กินนี่แหละเหี่ยวกระตุกกระเต้าอีก หัวก็ยังบ่ได้มีผู้ผูกยังกระโหลงกระเลงกระโหลงกระเลง
หมากมันใหญ่เนาะ
ที่มันเป็นต้น จะได้ผักบุ้งกับบินเลย มันกระโหลงเนี่ย รถไทยข่อยรถ บ่มีทางพี่น้องเอ้ยไปใช้กันยาก ตีรถเพิ่นแตก คู่หนึ่งกับแพงอยู่ได้ 3-4 พัน พอบ่
แล้วแต่เด้
แล้วแต่บ่ หมากันขาวเลย เดี๋ยวก็จะถาแกงหน่อไม้บ่จ๊ะ จะถาหมักเพชรน้ำเฮาแน่ง่ามันหัก ติ่งงามมาลิติ่ง มาไว้ ฮะเด้ฮะ กระถางกันนะได้ติ
ใส่นี่ก็ได้วะ
บ้าของไผของมัน เอาละติมัดเอาเสื้อนะ พอเลยพี่น้องมันหลายเลยเนาะ เต็มกระแทงหน่อย นี่ เดี๋ยวสิไปเก็บผักบงน้ำสติ่งเนาะสติ่งไป
ได้ของเราปลาอีกเถอะ
เอ้ยนะ เก็บผักบงก่อน กินกับแกงหน่อไม้ก็แซ่บได้
ที่ตำมาหุงให้แซ่บ
อุ๊ยตำมะหุงกินคู่มือ
อ้าวเอาเหนียวเลยฉันไม่แซ่บเลย
กินอยู่คู่มือคู่เว้น กินผักบงลอยน้ำ
ผักบกลอยน้ำก็มี
คนเฮานี่ก็แปลกเนาะกินผักบงลอยน้ำว่ะมันอยู่ที่ดินมันคือเป็นวันลอยน้ำ
ลอยน้ำเห็นไหม
โอ้เก็บ
ใช่เก็บผักบุ้งเหรอ
เอามือพัดบ่
เอามาปุ๊
เอากับเก้า10 11
งามดิ อู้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 คนป่า
เฮากับคนป่าอู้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 ว่าซ้ำนั่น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  ตลอด ระวังปิงเด้อติ่ง
มีนะ
ว้าปิง งามอะไรพี่น้อง เก็บผักบุ้งเมื่อพัดกิน แซ่บๆนัวๆหุงข้าวเจ้าเนาะ
จะมีของจ้า
มีอะไรในเฮือนค่ะ30 สอบ งามมาเลย เด้เด้เด้ค่ะ พอแล้วมันลายแล้วปะ ตอนนี้ก็พากันเก็บแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องก็สิพากันออกเมือแล้วเนาะก็ได้บักกะหลายหนึ่ง ก็อุ้ยจ้ะได้ผักบุ้ง ก็สิพากันย่างเมื่อเที่ยงพู้นแหละเนาะ ก็โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะสบิวกาพาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บมะเขือในสวนพี่น้องเมื่อไว้กินเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง